3 2 1 โอเคครับ สิ่งที่มันทำให้แน่นอนมากกว่าดวงก็คือความรู้ในการหาเงินด้วย 3 indicator นี้
แล้วสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีเทรดใต้ลิงก์นี้ได้เลยครับ คุณก็จะได้บัญชีทดลองเอาไว้เทรดฟรีๆ 10,000 ดอลลาร์และสำหรับใครที่หาพื้นที่ของการเรียนรู้ ผมทำไลฟ์สดกับน้องชายสอนเทคนิคอยู่ครับ สามารถกดลิงก์ขอเข้ากลุ่มได้เลยครับ พื้นที่การเรียนรู้ตรงนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทครับ
เราจะใช้โบรกเกอร์ที่มีชื่อว่า 8xtrade นะครับใครที่ยังไม่เคยเทรด binary option เลยก็ลองศึกษาคลิปนี้เป็นความรู้ก่อนนะครับสำหรับ binary option นะครับคือการเทรดแบบคาดเดาว่ากราฟจะขึ้นหรือลง คุณเลือกซื้อถูกคุณก็ได้กำไรครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ 3 เทคนิคที่ผมจะแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะสอนเบื้องต้นสำหรับมือใหม่ก่อน How to ในการเทรดเนี่ยมี 4 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกคู่เงิน 2. ตั้งเวลา 3. ใส่จำนวนเงิน 4. ซื้อขึ้นหรือซื้อลงนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยเทรดนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะใช้เงิน demo ก่อนในการลองเทรดได้ครับแต่ละคนนะเห็นแบบนี้นะครับกดเดาๆกดมั่วๆคุณก็ไม่ต่างอะไรจากนักพนันครับนักเทรดเนี่ยจะมีความรู้ในการเทรดแต่นักพนันเนี่ยเขาจะใช้ดวงซึ่งระยะยาวคุณก็รู้ว่าดวงของเราเนี่ยไม่สามารถจะโชคดีได้ตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันทำให้แน่นอนมากกว่าดวงก็คือความรู้ในการหาเงิน รู้ในการใช้เครื่องมือให้เป็นด้วย3 indicator นี้ indicator แรกที่เราจะใช้นะครับนั่นก็คือ Keltner ครับตรงสัญลักษณ์นี้นะครับก็พิมพ์ที่ค่าเริ่มต้นเลยนะครับกดมามันก็จะมีเส้นตรงกลางนะครับตัว Keltner ตรงนี้นะครับเวลากราฟแท่งเทียนนะครับวิ่งเหนือเส้น Keltner อยู่มันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อครับเราสามารถที่จะกดขึ้นได้ ถ้ากราฟต่ำกว่าเส้น Keltner อยู่ใต้เส้น Keltner แสดงว่าคุณต้องกดซื้อลงครับเพราะมันมีโอกาสลงมากกว่า นี่คือ indicator แรกนะครับจำไว้ indicator เดียวก็ยังไม่ชัวร์ฉะนั้นเราจะใช้อีกหนึ่ง indicator ครับก็คือ Parabolic SAR หรือผมจะเรียกมันว่า Mesa แล้วกันนะครับเราก็ search เหมือนเดิมคำว่า Parabolic SAR นะครับขึ้นมาแล้วก็กดนะครับค่าเริ่มต้นค่า 0.12 และก็ 0.2 นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กดตั้งค่าจะมีเม็ดอย่างนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถเลือกสีเม็ดได้สีฟ้านะครับเม็ดซ่าของเรามาแล้วมี2 indicator แล้ว Keltner นะครับแล้วก็ Parabolic SAR หรือว่าเม็ดซ่าของเรานั่นเองเม็ดซ่านะครับมันจะวิ่งนะครับล้อตามแท่งเทียนถ้าเม็ดซ่านะครับอยู่เหนือกราฟแล้วกราฟไม่ทะลุผ่านเม็ดซ่าให้เรานะครับกดลงได้ ถ้าวันนี้เม็ดซ่านะครับอยู่ต่ำกว่าแท่งเทียน ตัวแท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือเม็ดซ่ากดขึ้นได้ครับเราก็มาดูเงื่อนไขตรงกันทั้งคู่ให้เรากดทิศทางนั้นครับสองเทคนิคแล้วนะครับในการที่ทำกำไรว่าเท่านั้นยังไม่พอครับเราจะมีตัวช่วย 1 ตัวในการทำกำไร นั่นก็คือสัญญาณ sigzy นั่นเองครับตัวสัญญาณ sigzy เนี่ยเป็นตัวที่บอกเรานะครับว่าเราควรจะเข้ากราฟไหนเวลาไหนได้เป็นเสียงแล้วก็ขึ้นลูกศรให้แก่เรานะครับผมสัญญาณ sigzy เนี่ยปกติเนี่ยจะเสียตังค์นะครับแต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะใช้ฟรีให้คุณนะครับเข้ากลุ่มของเรา คุณสามารถเอาสัญญาณเนี่ยไปใช้ได้ฟรีๆเลย เราก็จะมาลองเทรดโดยใช้ 3 เงื่อนไขนี้นะครับผม Keltner เมซ่าแล้วก็สัญญาณ sigzy ให้เรานะครับเตรียมตัวที่จะเข้าออเดอร์ไม้นั้นนะครับเดี๋ยวเราหาตัวเล่นก่อนนะครับตรงนี้นะครับสัญญาณมาแล้วผมเปิดคู่เงินนี้นะครับ GBP JPY นะครับดูครับเข้าเงื่อนไขไหมแท่งกราฟอยู่ต่ำกว่า Keltner แล้วกดซื้อลงได้เมซ่ายังไม่เข้าเงื่อนไขยังไม่กดนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเรามีความรู้เราจะมีความมั่นใจ ไม่เข้าเงื่อนไขปุ๊บต่อให้ตรงนี้นะครับมีสัญญาณขึ้นแต่ไม่ครบ 3 เงื่อนไข เราก็ไม่เทรดครับแล้วดูครับผลจากการไม่เทรดครับสัญญาณ sigzy บอกให้เรากดลงแต่ไม่เข้า 3 เงื่อนไขนะครับแล้วมันก็ loss จริงๆ loss ก็คือเราแพ้ครับที่ความรู้เนี่ยใช้แต่เครื่องมือไม่ศึกษาก็จะเป็นเหยื่อของตลาดที่ชนะตลาดได้คือคนที่เข้าเรียนกลุ่มเรามีคนสอนเพียบจากการที่เรารอกราฟมานะครับเราเจอแล้วครับ EUR USD นะครับเข้าเงื่อนไขครับเห็นไหมครับยืนเหนือเคียวเนอร์กดขึ้นนี่ก็ผ่านเงื่อนไขแรกเมซ่าอยู่ใต้แท่งเทียนแปลว่าซื้อขึ้นได้ที่2ผ่านไขที่2ผ่านนะครับสัญญาณ sigzy ขึ้นนะครับกดซื้อขึ้นเลยผมกดซื้อขึ้นแล้วนะครับนี่ครับเราตั้งเวลา1นาทีนะครับผมเหลือก็แค่นั่งรอครับดูกราฟครับเห็นไหมครับไม่ได้ไม้นี้เราต้องทบนะครับเราเตรียมตัวทบครับเข้าเงื่อนไขเรา3แบบยังไงก็มีสิทธิ์มากกว่าครับไอ้นี่เตรียมตัวครับผมจะทบนะครับให้เราได้กำไรจากตลาดนี้นะครับกดซื้อขึ้นอีกครับเราเสียไป 1,000 นะครับต่อไปคือเราทบ 2,000 คือเราจะได้กำไร 1,700 นะครับรอ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเคครับได้กำไรไปนะครับผมสำหรับไม้นี้แค่เราทำตามเงื่อนไขต่อให้กราฟมันผิดทางนะแท่งแรกนะครับคุณก็ไม่มีความกลัวครับเพราะว่าคุณรู้ว่ามีโอกาสถูกมากกว่าอยู่แล้ว และบวกกับเราเนี่ยมีการวางแผนเดินเงินที่ดี เราวางแผนเงินเย็นไว้เรียบร้อยเราวางแผนเงินที่จะทบเพื่อแก้ไม้ได้โอ้มันสบายมากที่จะทำกำไรครับคือ sigzy เนี่ยจะให้เราทบแค่3ไม้ถ้าเกิน3ไม้แสดงว่านะครับก็คือเราควรจะหยุดเทรดได้แล้วเพราะว่ามันเกินเงื่อนไขการทบไม้ของเรานะครับทำตามแผนอย่างมั่นใจวันนี้ก็ได้กำไรถอนเงินอะไรปกติได้เลยซับโบรกเกอร์ 8xtrade ตรงนี้วันหนึ่ง 20-30% เป็นการเทรดที่รวดเร็วแต่ทรงพลังมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการหาเงิน
ฟังอย่างนี้แล้วนะครับ ใครที่อยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้ สามารถกดลิงก์จอยเข้ากลุ่มได้เลยครับ มีไลฟ์สดสอนเทรดทุกวันครับ แล้วก็มือใหม่เนี่ยสามารถเปิดบัญชีโบรกเกอร์กับ 8xtrade ได้เลยครับ แถมพื้นที่การเรียนรู้ตรงนี้สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มได้เลย ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้กัน จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆของช่อง Richclub นะครับ